Club Friday Show.
คราวนี้เป็นชาวต่างประเทศ <laughs> ค่ะเจอกันเนี่ยค่ะ
ค่ะใช่ค่ะ ที่วัด
อืม
อืม
เพื่อนเปิ้ลน่ะนะคะที่อยู่ที่อังกฤษด้วยกันชื่อแอมิลี่เขาเป็นคนฝรั่งเศสเขาบินมาเมืองไทยกับ family เขาพาไปที่วัดพระแก้ว
ค่ะ ค่ะ
แล้วเสร็จแล้วเราก็ข้ามมาวัดโพเจอยักษ์วัดแจ้งตัวหนึ่งเขาก็ถามเปิ้ลว่าอะไรแล้วเปิ้ลเนี่ยเรียนมนุษยศาสตร์เอกการท่องเที่ยว
ค่ะ
เอกภาษาศาสตร์อะไรพวกนี้เปิ้ลก็เลยชอบเปิ้ลจะเล่าน้ำไหลไฟดับเลยแล้วเสร็จแล้วปรากฏว่าอีตาหมอเนี่ยก็มายืนฟังอยู่ข้าง
อืม
เราแต่เขาแต่งตัว
ซึ่งไม่รู้จักเลยใครก็ไม่รู้
ไม่รู้จักเลยแล้วแต่งตัวปอนๆมากก็คือใส่กางเกงขาสั้นขนาดนี้ใส่เสื้อยืดเก่าๆอะไรเงี้ยแล้วเขามายืนฟังแล้วเขาโอ้เขามายืนฟังเราเฮ้ยแต่นี่มามามายุ่งอะไรอะไรเงี้ยเออแต่ก็หล่อดีเนาะอะไรเงี้ยแต่ก็ไม่ได้คิดอะไรเลยตอนนั้นหัวใจว่างเปล่าไม่ได้คิดอะไรเลยพอคุยกับเพื่อนเสร็จแล้วอะไรเงี้ยเขามาถามเปิ้ลเขาบอกว่าอยู่
ค่ะ
ไปดื่ม coffee กับ I ไหมอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า
อืม
I ก็อยากไปเที่ยวประเทศไทยอีกหลายที่นะ you ดูเป็นคนที่รู้เรื่องเมืองไทยดี you เป็นไกด์เหรออะไรเงี้ยบอก no I ไม่ใช่ไกด์ I'm an actress <laughs> you พูดอย่างนี้อะไรเงี้ยแล้วพี่เขาก็ถามว่าแล้วพี่ก็ดูตอนแรกเปิ้ลดูเขาแล้วเปิ้ลนึกเข้าใจว่าก็คงจะเป็นพวก
อืมอ่า
backpack อะไรไม่ได้คิดอะไรเลย
ค่ะค่ะ
แล้ว you ล่ะ I am a doctor
อืม
I'm Irene
<laughs> แนะนำตัวชัดเจน
พี่เป็นหมอด้วยและดูเด็กนั่นแต่เขาดูกระโปโลคือเขาอะเป็นหมอเกี่ยวกับข้อและกระดูกที่ฟลอริดา
ค่ะค่ะ อืม ค่ะ
แล้วเขามีคลินิกของตัวเองมีกิจการโรงแรม
ค่ะ
Airbnb ด้วยอะไรเงี้ยแล้วเขาก็บินมาเมืองไทยเพื่อจะมาซื้อยาหม่องที่ <laughs> วัดโพเนี่ยค่ะเขาจะมาซื้อหมอนหมอนขวานนะคะ
วัดโพ อ่า ซอฟต์พาวเวอร์จริงๆค่ะ
เขามีสปามันคล้ายๆกับคลินิกที่เป็นกึ่งสปานวดอะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ่า ค่ะ
เขาจะมาซื้อของไทยเพื่อที่จะเอาไปในนี้แล้วเขาก็มาเรียนนวดด้วยอะไรเงี้ย
อืมค่ะ
แล้วช่วงที่เขาเบรกพักเที่ยงนวดเนี่ยเขาก็เดินชมวัดแล้วก็จนมาเจอเปิ้ลเนี่ยแหละค่ะ
ค่ะก็ดูเหมือนเป็นที่ดีๆที่จะพาคนสองคนมาเจอกันแต่เห็นบอ
อืม
ค่ะ
กว่าคุณเปิ้ลเองเนี่ยเป็นคนที่เคยเขียนสเปคของตัวเองเอาไว้ถึงแปดสิบข้ออะไรมันจะต้องคุณสมบัติที่ละเอียดขนาดนั้นนะคะ
ใช่ แปดสิบค่ะ ก็คือ
นี่ขนาดบอกว่าไม่ให้ความสำคัญกับงานนี้นะเขียนไว้ต้องแปดสิบข้อเลยเหรอ
คุณอ่านเชื่อไหมคะมนุษย์เนี่ยถ้าเราได้เขียนอะไรปุ๊บอะเราเรียกว่า visualization เรากลับมาอ่านบ่อยๆเนี่ยมันจะฝังในจิตใต้สำนึกแล้วมันก็จะทำให้ชีวิตเราเป็นอย่างนั้นจริงๆเปิ้ลก็เลยเน้นเมื่อฉันไม่ได้อยากจะมีแฟนเท่าไหร่เขียนมันเยอะๆเผื่อวันหนึ่งจะเจอ
อืม
อืมเขียนไว้ยากๆไว้
แล้ว <laughs> ใช่แต่ว่าพอเรามาอ่านคุณสมบัติทีหลัง เอ๊ะมันคล้ายตัวเราเลยอย่างเช่นเปิ้ลบอกว่าหนึ่งต้องเป็นคนที่รักหมาสองรักแมวคือเขียนละเอียดมากสามต้องเป็นคนอ่อนโยนทำกับข้าวเป็นข้างนอกอาจจะดูแบดนะดูแต่ข้างในเป็นคนน่ะเนิร์ดอะไรอย่างเงี้ย
และสุดท้ายเราก็สานความสัมพันธ์จากวันนั้นที่เจอกันตรงนั้นน่ะเหรอ
ใช่ค่ะคิดว่าเดี๋ยวเขาก็ไปก็ไม่ได้คิดอะไรแต่แต่เราอะ ชอบคนที่มีความเป็น healer ที่เขาอยากรักษาคนป่วย จะเป็นคนแพ้คนที่เหมือนกับว่าทำอะไรเพื่อมนุษย์และสังคมอย่างเงี้ยเราจะรู้สึกอู้เท่ฉันชอบมาก
ค่ะ อืม
ก็ปรากฏว่าพอเขากลับไปปุ๊บสิ่งที่เกิดขึ้นคือเขาบอกว่า I จะส่งตั๋วเครื่องบินมาให้ you นะ อยากมาเที่ยวอเมริกาไหม
อืม
เปิ้ลก็เลยถามเขาไปคำเดียว First class ไหม เอ้ย I พูดเล่น I พูดเล่น Economy อะไร I ก็นั่งได้ เขาบอก
อ่า
ได้งั้น I จอง First class ให้ you แล้วกัน ไปเลยค่ะ
อืม เขาให้ first class จริงเหรอ
จริงค่ะ มันก็ไม่เท่าไหร่นะแสนกว่าบาทเอง
ในตอนนั้นในตอน
อืม
ใช่มันก็ไม่ได้
นั้นอ่าอ่า
ค่ะ
แพงเท่าไหร่ ก็คือก็คือไป
เอาละแต่ว่าโจทย์เราก็เจอรักทางไกลอีกแล้วอะสิ
ใช่
ค่ะ
ก็ตอนแรกไม่ได้คิดอะไรจริงๆ แต่พอไปถึงปุ๊บ จากที่มองตอนแรกว่าสิบยี่สิบข้อ อุ๊ย มันก็ค่อยๆงอกมา คือยิ่งเจอยิ่งเจอยิ่งเอ้ยมันยิ่งครบเกือบครบแปดสิบ
เขาเขารวยมากเลยเขาเขาบอกว่าให้เงินเดือนละล้าน
เขาทำงานให้กับมีซูเปอร์สตาร์ด้วย แล้วก็เศรษฐีด้วย แล้วเขาก็ทำ Airbnb ด้วย เขามีโรงแรมด้วย เขาอะถามเปิ้ลว่าทำไมเปิ้ลเนี่ยถึงได้ดูจ่อยๆ เพราะไปอยู่กับเขาแล้วเปิ้ลเหมือนไม่มีอะไรทำใช่ไหมคะ เปิ้ลก็บอกว่า you รู้ไหมว่าถ้า I อยู่เมืองไทยเนี่ยต่ำๆเลยฉันทำเงินได้วันละสามหมื่นแล้วเขาบอกว่าได้งั้นผมจะให้คุณเดือนละล้าน แต่ไม่ได้ให้ฟรีนะ คุณจะต้องทำ พี อาร์ Marketing ให้กับคลินิกของเขาด้วย
เหมือนจ้างงานไปอะ
จ้างงานก็ไม่ได้ถือว่าเยอะ
ค่ะ
เพราะตกวันละสามหมื่นกว่าบาทเอง
ซึ่งในที่สุดแล้วก็น่าจะแบบลงเอยกับคนนี้แหละ แต
ค่ะ
่
เพราะว่าเขาขอแต่งงานด้วย
อืม
ใช่ค่ะ
ทั้งหมดมันเกิดขึ้นรวดเร็วไหมฮะหรือว่ามัน
เออ
เร็วมาก
ระยะเวลานานเท่าไหร่คะ
หกเดือนค่ะ
หก
ภายในหก
ครึ่ง
เดือน
เดือน
ปีเท่านั้นเองค่ะคือพอครบวีซ่าแล้วไปทุกชื่อครบจนวีซ่าขาดทุกคนเลยค่ะ
ค่ะ
<laughs> หกเดือนปุ๊บ
วีซ่าขาดทุกคนจริงๆอยู่จนหมดวีซ่า
วีซ่าขาดค่ะแค่ให้แค่หกเดือน ก็กำลังจะกลับ
ค่ะ
แล้วเขาก็พาเราไปเที่ยวดิสนีย์แลนด์คุกเข่าแล้วเขาก็ให้แหวนไว้วงหนึ่งที่เปิ้ลถ่ายรูปอยู่บน Instagram นะคะ
ค่ะค่ะ
นั่นแหละ แล้วเขาก็ขอเราแต่งงาน แล้วก็ไม่ได้คิดอะไรว่าแต่งดีไหมอะไรเงี้ย แต่ในใจนึกในใจว่า มันไม่ใช่ชีวิตเราอะ
อืม
ค่ะ
แต่ไม่ใช่ชีวิตเราแต่เราอยู่เขามาหกเดือนแล้วนะ
เวลาไปอยู่ต่างถิ่นต่างแดนนะคะหนึ่งคือเราไม่มีเพื่อนเราไม่มีสังคมเราไม่มีอะไรเลยแล้วเราจะต้องคอยปรนนิบัติผู้ชายอยู่คนเดียวชีวิตมันวนลูปอยู่อย่างนั้นแต่เรามีความรู้สึกว่าเรามีความฝันในชีวิตว่าเราอยากกลับมาทำงานที่เรารักที่เมืองไทยเราอยากกลับมาเอาความรู้ของเราเนี่ยมาทำเพลงมาทำอะไรที่เราฝันเพราะฉะนั้นเราเลือกความฝันเราดีกว่าที่เราจะมานั่งอุทิศทั้งชีวิตให้ผู้ชายคนนี้แค่คนเดียว
อืม ค่ะ
สุดท้ายก็เลยไม่แต่ง
ไม่แต่งค่ะ
และตอนที่เขาขอแต่งงานตรงนั้นเราตอบเขาว่าอะไรคะ
Yes
ฮะ
Yes I do
อ้าว
ตอบชัดถ้อยชัดคำมากแต่ไม่แต่งหรอก
กลัวเขาหน้าแตกค่ะ ตอนนั้นมันก็ in love แต่อย่างที่บอกด้วยความที่เราไม่ได้ concentrate กับความรัก เราก็รู้สึกว่าถ้าเราเลือกรักกับความฝันเนี่ย เราเอาฝันดีกว่า
แล้วสุดท้ายเราบอกเขาว่าไงคะ
เปิ้ลก็ใช้เหตุผลที่ไม่น่าเป็นเหตุผลบังเอิญน่ะเปิ้ลน่ะบอกเขาว่าถ้าเปิ้ลมาเนี่ยเปิ้ลจะเอาหมามาสามตัวนะ
ค่ะ
แล้วเขาบอกว่าไอตัวใหญ่อะมันดุเปิ้ลไปเก็บหมาจากเซเว่นมาตัวหนึ่งมันชื่อไอเซเว่นเขาบอกไอเซ
<laughs>
ไอเซเว่นนี่เขาไม่เอานะแต่ไอตัวเล็กๆสองตัวเนี่ยได้แต่ตัวใหญ่เนี่ยเขาต้องเสียภาษีเยอะเลยอะไรอย่างเงี้ยเราบอกว่าถ้าเธอไม่เอาหมาฉันฉันก็ไม่เอาเธอ
แล้วมี Love My Dog จริงๆด้วย
ก็เลยใช้เหตุผลในการไม่เอาหมาฉันเนี่ยแหละในการเลิกเขา
ซึ่งเขาก็ไม่เอาหมาจริงๆ
เขาก็จะเปลี่ยนใจทีหลังแล้วบอกไม่แล้วอยู่ไม่รักหมาฉัน
เรามีย้อนกลับไปเสียดายไหมคะว่าเออถ้าตอนนั้นแต่งซะป่านนี้ชีวิตอาจจะดีกว่านี้อะไรเงี้ย
ไม่คิดเลยค่ะเพราะว่าชีวิตตอนนี้ก็ดีมากๆแล้วค่ะ
อืม
ไม่เคยย้อนกลับไปอ่านหนังสือเล่มเดิมเล่มท้ายอะไรเลยแต่ว่าเขาก็มีคุยกับเปิ้ลเหมือนกัน
อืม วันนี้ความสุขของเปิ้ลไอรินคือ
ค่ะเปิ้ลมีความสุขกับการใช้ชีวิตทุกวันนี้เปิ้ลไปเที่ยวตลอดเสร็จจากรายการนี้เปิ้ลก็จะไปทะเลต่อเปิ้ลมีความสุขกับการได้ใช้จิตวิญญาณที่อิสระมีอิสรภาพทางการเงินมีอิสรภาพในชีวิตจิตใจอิสรภาพในการทำงานมันโคตรจะมีความสุขแล้วอะมีความสุขสุดๆทุกด้านเลยค่ะ
อืม ค่ะ ค่ะเจอปัญหารักทางไกลมาโดยตลอดถ้าบังเอิญอนาคตเจอใครอีกสักคนหนึ่งแต่เป็นคนณพื้นที่นี้จะพิจารณาอีกสักรอบไหมคะ
ไม่เคยปิดกั้นจริงๆค่ะเป็นคนไม่เคยปิดกั้นโอกาสอะไรต่างๆในชีวิตถ้ามันใช่ก็คือเราเขียน soul plan ไว้แล้วแสดงว่าเราเองแต่เปิ้ลก็ยังเชื่อว่าเปิ้ลเกิดมา lifetime นี้เพื่อประสบความสำเร็จทุกเรื่องไม่ว่าจะเป็นการเรียนรู้เรื่องความรักเรื่องการต่อสู้เรื่องอะไรต่างๆจนกระทั่งเรื่องของอ่าชีวิตสุขภาพอะไรต่างๆเพราะฉะนั้นความรักเปิ้ลก็คิดว่าในท้ายที่สุดเปิ้ลก็ต้องประสบความสำเร็จเหมือนกันค่ะก็คือไม่ปิด
อืม
อืม
โอกาสเลย
ค่ะ
มองเรื่องของความรัก ว่ามันต้องจบที่การแต่งงานมีครอบครัวมีลูกมีอะไรเงี้ยไหม
ความที่คุณป้าเปิ้ลเนี่ยเป็นคน conservative แล้วก็สอนเปิ้ลมาตัวเปิ้ลเองเนี่ยณปัจจุบันนี้เปิ้ลทำเพลงมานะคะเพลง Money เนี่ยนะคะมีคนแฮชแท็กชื่อเปิ้ลสามร้อยล้านครั้งและส่วนใหญ่เป็นเด็กหมดเลยเพราะฉะนั้นถ้าเปิ้ลจะมีความรักจริงเปิ้ลจะเป็นตัวอย่างที่ดีสำหรับเด็กมันจะต้องถูกต้องตามขนบธรรมเนียมประเพณีอย่างน้อยคุณแม่เปิ้ลบนสวรรค์ก็คงภูมิใจในตัวเปิ้ลและเปิ้ลก็จะทำให้ตัวเองภูมิใจในตัวเองด้วยค่ะ
อืม
มันสำคัญการแต่งงานมันเหมือนกับการที่ผู้ชายให้เกียรติเราแล้วก็ประกาศว่าคนคนนี้เป็นคนที่เขาเลือกแล้วที่จะเป็นภรรยาหรือแม่ของลูก
อืม บทเรียนทุกอย่างที่ได้จากชีวิตของเปิ้ลไอรินจากตอนนั้นมาถึงตรงนี้เราได้บทเรียนอะไรบ้างคะ
ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการจากลาไม่ว่าจะเป็นเรียนรู้เรื่องเกี่ยวกับการเอาชนะความจนเอาชนะความทุกข์ต่างๆแล้วสุดท้ายเนี่ยเปิ้ลจะตกผลึกจนเปิ้ลถ่ายทอดไปให้กับผู้คนว่าเปิ้ลผ่านเรื่องเหล่านี้มาได้อย่างไร
อืม
ปัญหามันทำให้เราเติบโตค่ะ
นี่
เข้าเพลงเข้าเพลง
เข้าเพลงเลยสิคะ
เข้าเพลง
<laughs> เราจะยังเห็นซิงเกิลต่อไปไหม
คือสำหรับงานเพลงนะคะเปิ้ลไม่เคยเล่าให้ใครฟังมาก่อนเลยนะคะพอรายการ ถามปัญหาเนี้ยเปิ้ลก็กลับไปดูเพลงที่เปิ้ลทำนะคะซึ่งอย่างที่บอกอะเพลงเปิ้ลเนี่ยบางคนก็ทราบดีว่าเปิ้ลทำเพราะว่าก่อนที่คุณแม่เสียเนี่ยท่านพูดว่าแม่อยากเห็นเปิ้ลเป็นนักร้องเราก็เลยแปลกใจเอ้าแล้วแม่ตีเราทำไมวะอะไรเงี้ยแม่ไม่เคย
อ่าตอนนู้น
support อะไรเราเลยอะไรเงี้ยแต่แม่อยากเห็นเราเป็นนักร้องเปิ้ลก็เลยทำเพลงเบนซ์สปอร์ตขึ้นมาแบบงูงูปลาปลาเลยค่ะเขาบอกว่ากองถ่ายบอกว่าเหมาเป็นวันถ่ายกี่เพลงก็ได้เปิ้ลบอกงั้นเอาสามเพลงเลยเปิ้ลก็ถ่ายไปสามเพลงแล้วปรากฏว่าวันนี้เปิ้ลกลับไปดูอุ้ยไอ้งูงูปลาปลาเปิ้ลน่ะคนดูสี่ล้าน
ค่ะ
แล้วไอ้เพลงเบนซ์สปอร์ตเนี่ยสิบกว่าปีแล้วนะเด็กเต้นกันสี่แสนครั้ง แล้วก็ทำไปเจ็ดซิงเกิลเนี่ย
อืม
ซิงเกิลละล้านหมดเลยนะ
อืม
คือคนดูวิวหลักล้านทุกเพลงซึ่งเปิ้ลเองก็เป็นนักร้องสมัครเล่นและเปิ้ลก็แต่งเพลงเองซึ่งเปิ้ลก็เป็นนักเขียนเพลงสมัครเล่นเปิ้ลเดินหน้าต่ออยู่แล้วแต่เปิ้ลก็จะพัฒนาให้มันดียิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะเปิ้ลลุยเต็มที่แน่นอนเพราะเปิ้ลเชื่อว่าปัญหามันทำให้เราเติบโตค่ะ
อ่า
<laughs> จบลงที่ตรงนี้
ค่ะ
ครับผมนะผมคิดว่าวันนี้เราได้รู้จักกับเธอคนนี้นะครับอย่างที่เธอพูดเองเลยเธอบอกว่าไม่เคยเล่าเรื่องชีวิตตัวเองรวมถึงชีวิตรักของตัวเองละเอียดขนาดนี้มาก่อนก็บอกแล้วครับว่าวันนี้เธอพร้อมแล้วก็ตั้งใจถึงขนาดแคนเซิลทุกงานเพื่อที่จะมานั่งอยู่ตรงนี้แล้วเปิดใจคุยกันกับผู้หญิงคนนี้นะครับเปิ้ลไอริณครับขอบคุณ
ค่ะ ลึกมาก ค่ะ อยากมามาก
ค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณคะ
ขอบ่คุณผู้สนับสนุนของเราด้วยนะครับน้ำนมถั่วเหลืองแลคตาซอยดื่มนมถั่วเหลืองดื่มแลคตาซอยอร่อยคุ้มค่าผลิตภัณฑ์ซักผ้าเป่าพลังสะอาดชนะทุกความท้าทายครีมอาบน้ำคิเรอิคิเรอิสะอาดทั้งตัวชัวร์ทั้งบ้านและผลิตภัณฑ์ปรับผ้านุ่มเดอปารีล็อกความหอมนานสามสิบวันนะครับสัปดาห์หน้าครับ ผู้หญิงคนนี้ต้องบอกว่าสวยสามร้อยหกสิบองศาแต่มาดูซิว่าแล้วชีวิตของเธอเหมือนกับโรยกุหลาบไว้เพื่อต้อนรับนางเอกคนนี้จริงๆหรือเปล่า
พระเอกมาจีบบ้างไหมคะ
มีค่ะ อกหักแหละอกหักครั้งแรก
ค่ะค่ะ
เห็นในสิ่งที่แบบโอ้ช็อกร้องไห้น้ำตาไหลวิ่งเข้าไปร้องไห้ในห้องน้ำตอนหนูมหกพี่ภูผาก็ก็มาก็ตื้อหรือแบบพยายามจะรู้จักเราหนึ่งปีเต็มๆเหมือนกันที่พี่ภูผารายงานทุกอย่าง
ก็
แม่ก็เริ่มเป็นห่วง
ค่ะ
ก็เตือนไว้ก่อนว่าอย่าเลยลูกเจ้าชู้หรือเปล่าพี่มากกี้ก็ห้ามภูผาเนี่ย
นะ เออเออ
เอาหัวผู้หญิงอะโขกกับรถเขาทำร้ายร่างกายผู้หญิง
เปิดหัวใจคุยกันกับมิ้นท์ชาลิดาที่นี่นะครับใน Club Friday Show นะครับวันนี้ขอบคุณพี่อ้อยพี่ฉอดด้วยนะครับครับผมนะฮะวันนี้บ๊ายบายกันด้วยคุณเปิ้ลไอริณกับเพลงนี้ของเธอ
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ปัญหาทำให้เราเติบโต จนจำเวอร์ชันเดิมไม่ได้ I am independent ทรงพลังดังเฟอร์รารี่ที่ไม่เคยคิดเบรก
เย้
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ไม่ได้รักใครด้วยสมองไปร้อยเปอร์เซ็นต์ความเป็นไปได้มันไม่ได้ก็คือไม่ได้ทุกอย่างไม่มีเรื่องบังเอิญเราหมดวาระซึ่งกันและกันไม่ว่าทางใดทางหนึ่งเปิดช่องทางให้เหมือนเราได้เจอคนที่ดีกว่า
เพราะรักก็คือรัก